คันนี้นะครับ Yamaha Grand Filano นะตัวนี้ไม่ใช่ตัวใหม่นะ ตัวก่อนนะ ตัวก่อนตัวใหม่ล่าสุดนะครับ คันนี้มีปัญหาสตาร์ทไม่ติดเออหรือเยอะนะการเช็ค ลักษณะแบบนี้คือระบบไฟมีปัญหาแล้ว เราก็คิดว่ารู้ไหมว่าเป็นเพราะอะไรเออเราก็ลองเช็คว่าให้ระบบไฟจะมีปัญหาหรือเปล่า เพราะว่าลูกค้าบอกว่าเพิ่งไปทำเครื่องมาใหม่ๆเลย หมดไปเยอะด้วย เราก็คิดว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าวะเราสรุปแล้วรื้อเช็คหลายๆอย่างแล้ว สรุปเลยสวิตช์สตาร์ทมือนะครับสตาร์ทไม่ได้ เป็นเพราะตัวนี้เลยมาลองสตาร์ทดูกันว่าจริงหรือเปล่า
แก้แล้วเหรอ
แก้แล้ว ซ่อมแล้วเช็คหมดแล้วเนี่ยสตาร์ทดูเลยนะเห็นไหมที่เดียวติดเลย อืม เรียบร้อยนะครับ บางทีก็คิดไปเยอะนะ บางทีระบบไฟมานิดๆหน่อยๆเนี่ยมันก็สร้างปัญหาเราแล้วนะครับ ได้ความรู้กันไปอีกหนึ่งคลิปแล้วนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ตามไปดูกัน